พ่อผมไปนั่ง
อ๋อโอเค ยังไม่เจ ทุครับสวัสดีครับทุ กินน้ำหนักแหล่หองวง เศร้าน่ะ
หวงเศร้า
แอดก็ไปยืนแอบไลฟ์สิ <laughs> อันนี้พี่ปิ้วคุณหมอยังบ่ได้ให้ไล่ในการแบบยกขาเลยเนาะมั้ง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ยัง
น่าจะยังเพราะว่าวันนั้นพี่กี้ก็มาแต่ว่าเหมือนคุณหมอแบบ
น่าจะยัง อันนั้นคือวันแรกก็
ยังไม่อยากให้รบกวน
อันนั้นคือวันแรกก็
ถ้ามันแหลกเดี๋ยวมันไปหมดแล้ว
วันแรก
เพราะยังไงคนนอกเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้วไงถ้าจะลงหิน
เขามาทายกันทุก
ท้องห่างๆ
วันท่าน
อันเขาก็จะทายละ
อ๋อ โอเคโอเค
ฮะ ก็เขามาทายกันทุกวันมาเจอสิฮันเขาก็ยืนทายกัน
โอเคครับโอเคแล้วก็
ใช่เพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่เปิดแล้ว
จำลองเป็นนักท่องเที่ยวก็ได้
แห่คือไปอยู่ตรงบนอ่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยว ก็คือเดี๋ยวเดินลงไปปุ๊บปีกก็เดินเลยมั้งก็พี่บิว ก็คือเดินลงไปปุ๊บปีกก็เดินเลยมั้งก็ แล้ว
ที่รอบนะ
สองสามรอบเนาะ
ก่อตั้งเล็กเดียวไหนเฮีย
แหละ
เออ
โอ้ โอเค
ลง
สุดยอดสุดยอด
ไอ้เพื่อนยุ่งที่เลย
ลูกมาได้อ่ะ
งงอ่ะ
นานเลย
ฮะ กุ๊บกุ๊บเนี่ยเอ้ยนะ
ลงลอกกูนะห้องว่าเป็น
เออ
ซ้ายซ้ายอ่ะรู้จักไหมซ้ายซ้ายอ่ะ
กี
พอละพอละ อืม
เสียงเข้าไม้ต่อเก้านะ พี่ธุรอเวลา
ไม่อยู่อ่ะ
ตบอย่างไรตบหินกะ
หินคืออะไรอ่ะแหมหมดเลย
นี่คือปีโอดกำตั้งแต่ลักลงไม้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนเด้อ
เข้าปลาโคมันเลยฮะ
เรียนเด้อ
เอาเลือดด้วย
เออ
ถ่ายไม่ได้เลือด เข้าปลาโค ปลาโคแทบปลาโคอ่ะ
คุณรู้แต่ไหนไป
คนดูตอนนี้870
โลลงสองสามโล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  นี่สั่งไว้ก่อน โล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 
<laughs>
โลโลโล ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในบ้าง
ให้พี่ปิวไลฟ์
ผิว
เดี๋ยวใครอยู่บน
กัดว่าผิวกันตะกร้าอาหารนะได้ขายหมดเลยเหรอตลก
เดี๋ยวใครอยู่บน เดี๋ยวใครอยู่บนพี่ปิวอยู่บนนะ
ไหน
สามารถก็ โนโอเค
นี่รอ9 โมงล่ะ
โทรศัพท์
รอ 9โมง
เอารถออกรถ นี่ออกไหม
โทรศัพท์แปลง
จะไปยัง
เนี่ยรุดมือมันเดียว
อนุญาต
รุดมือมันเดียว
พี่ปิวน่ารัก
พี่ปิวเล่นโทรโข่งนะครับเมื่อกี้
ไม่ออกนี่ไง
อย่างนี้เนาะไหมไอ้เน็บนี่โอ้ปึ้งแต่มันเสียงดังไอ้เจ็บคอไอ้โล มีจะอู้กะมีอย่างจะอู้กะ
ถามตอนจะดี
เด้งดีหน่อยพี่ปิวหน่อย
เนี่ย
เด้งดีหน่อย
เวลามันถ่ายน้ำหนักแข็งปักเลย
ลงน้ำบ่
ฮะ
ลงน้ำบ่
อะไร
นี่แกไม่ได้
ตัวจะมาโก เฮ้ยตีฟรีเปล่า
พอกุหลาบดำกับอย่างก็
แต่คืนไอ้ได้จันดูนั่นอยู่นาบินกับ
นะ กุหลาบดำ
กุหลาบดำอ่ะเอาสู้ความใหญ่ผมได้วะ
นอกเลย สู้ความยาวเหรอ
มันเพิ่มเวทขึ้นมาน่ะนาบินอ่ะ คือตีเจอกับกุหลาบดำอ่ะ
พี่ปิวแบทโทรโข่งมาหน่อยพี่ปิว
นอกเลยอ่ะกุหลาบดำ
จำโค้ง
เข้าหัวพี่อ่ะ
ตายหัวสมอง
ตัวสูงเหรอ
พี่ปิวแบทโทรโข่งมาตั้งเพ
ตอนบ่ายมีไลฟ์ครับมีไลฟ์ สัตว์สุรินทร์ครับตามติดชีวิตสัตว์สุรินทร์ ติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้รอเวลา9 โมงแล้วครับเออบัดเจรอ9 โมงรอรถผ่าน
รถก็รอเรา
ไหน
รถก็รอเรานะ
ล้อลงย่ามเสร็จเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
จะได้เอากัน
<laughs> ต่างคนต่างก็รอกันก็ไม่ได้ไปสักทีเลย
เป่า
ท่านเปา
โลลุกนั่นเลย
โอ้นุกไอ้ตันลูกจ้ะ เอาทุ ทุเอ้ยทุเอ้ย สวัสดีครับ
เอามุมเท่ๆไป
อู้สวัสดีกันเหรอ
จัดมุมเท่ๆไปหนึ่ง
สวัสดี ครับ เป็นคนอู้บกิ่งนะ
แต่
<laughs>
ว่า เงียบกิ๊บไปดู
อู้กันพองแหละ
นกมันแบบโอ้เนี่ย
แห่กล้องแห่ไม้กันนะ
แห่คืออย่าง
แห่กล้องแห่ไม้กันนะ รถมาแล้ว
รถมาแล้ว ขนแห่งทุจะเป็นสี ขาวนะฮะ เหลืองๆหน่อย พายซ้ายหรือว่าพายซ้าย
ทรายทราย
ซ้ายมั้งเหรอ
ทรายกองดินเลยทรายกองดินเลย
อ๋อซ้ายนะ
ทราย
พายซ้าย
มีความพิการอะไรอย่างก็ มันขาโดเนี่ยแหละ
อ๋อ ที่เขาห้องโด้ครับเจ๊กอะ
โดมีงาแต่นี่ก็ขาหลังเดาะเหมือนกัน
อ๋อ ขาหลังซ้ายป่ะ
เออคล้ายๆคล้ายๆขาหลังจะเดาะนิดนึง กระดูกขาหลังซ้ายน่าจะมีปัญหา
งาทุก็งาทุเหมือนจะยาวขึ้นนิดนึงนะครับ
ไม่นิดอะยาวเยอะเลยแหละ
ยาวเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะตามเอาเนาะเราไม่นำเนาะ
ตาม
เดี๋ยวเราจะตามทุไปเอานะครับ
พิทุหลัง
ไปทุกไกลๆทุ ไกลๆเดิน เมื่อกี้เข้าป่าเนาะ ตอนนี้ออกป่ามา โอ้หาวแต่หาวว่ะ มีใครติดอยู่ในป่าอยู่ไหม ไปครับ ไปดูพี่ธุยกขากัน ฝึกยกขา
โอ้กระดับกระแดก โดนพ่อดุตลอดเลย
ข้อ
โอ้เป็นคนกินข้าวเจ้าอะเนาะ
ลงเข้าเลย
มุมนี้ไม่มีคนเห็นแน่นอน
ไหน
ไม่เคยมีคนเห็นแน่นอนมุมเนี้ยสวย มุมเดินกราฟไงมุมย้อนกราฟไง
อ๋อเออมุมเดินลง เดินลงบ้าน เดินอ้อมนอกไปเลยครับพี่
แม่
อ๋อ ช้างจะเตะขาหลัง
ฮะ
ช้างเตะขาหลังแล้วก็เหมือนเตะขาหลังไปเตะขาหน้า ยกขาหลังก่อน
มันวาวกะ
ถอยนั่นก็ได้
วาวหลังกระทุ
ช้างเตะขาหลังก่อนนะครับ ใช่ไหม
หมายถึงเอาขาหลังไปเหยียบรอยเดิมซ้ำของขาหน้า
ใช่ บางคนคิดว่าช้างเดินขาหน้าก่อนไง แต่จริงๆแล้วช้างเดินขาหลังก่อน
ห้ามว้าวนะทุกห้ามว้าวนะ
ไปทูไปทูไป ได้กินกัน
วาวแปลว่า
วาวไปว่าก๊อกน้ำ
ระแวงผวาหรือเปล่าแบบ ระแวงระวังหลังอะไรเงี้ยแบบ วาว
วิตกกังวล
มาถึงขั้นวิตกนะวาว วาวคือแบบ พ่อมจะสะดุ้งอีกอะ
ฮานกเขาใหญ่เขาเอาหมดเลยเนาะ
โล่มด
เดี๋ยวจะไป ฝึกเดินยกขาครับเดี๋ยวเราจะไปฝึกเดินยกขาที่โรงพยาบาลช้างครับ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องบำบัดตลอดเนาะเพื่อให้ กล้ามเนื้อมัน จำกล้ามเนื้ออยู่ตัว จะได้ไม่เอ็นตึงเจ็บมากกว่านี้ รู้สึกว่าขาหลังต้องหลังขวายกแปลกๆคิดว่าไง เนี่ย
เออจังว่าคือแบบจะอย่างจะยกล้ออะไรอย่างหรือเปล่า เหม็นน้ำมัน แบบเหม็นน้ำมันหัว
อ๋อ
นะ ก็ อาจจะพยายามแบบโฟกัสขาซ้ายหน้าเกินจนขาหลังกันยกไปตัวอีกอ่ะ
อืม
<laughs> เหมือนแบบ balance ตัวเก่าอยู่ไงแบบ
ขาหลังขวาหน่อย
คือแบบพอมันยกด้านซ้ายเกร็งปุ๊บมันกลายเป็นว่าคิดว่ายกขาหลังแล้วมัน balance ไงเห็นกันไหมครับ เดี๋ยวต้องไปฝึก
สวัสดีคุณหมอเหี่ยวนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ ด้วยนะครับ ใกล้ไปแล้ว
ต้องก่อได้ว่านะ ความจริงขาหลังขวาก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเกร็ง balance ตัวเอง เกร็งเออ
เออ
โอ้สะอึกละ
มันหมดกะ ไปไหนมา ยังจ้างกะ มาหาเมียเหรอ เออนั่นกะ ไปไหนมา อันนี้ครับไปดู ยูทูบ
อันนี้เหมือน warm ขาซ้ายรออยู่
เออ warm กัน ใจเย็นทุกใจเย็น ไปเดี๋ยวไปข้างบน ไป
ฮะ รอประธาน
อ่ะลุย ทุลุยทุ
รอประธานมาตัดริบบิ้น ตัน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 
เหมือนยกขาหลังตัวอะ หลังขวา
มัน น่ะกลายไปเอองามนะงาม
เออ สวยสวยทุ ดีมากดีมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นทุใจเย็น สู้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  มาเป็นกำลังใจให้ทุกกันนะครับ ทุกท่าน แม่ๆทุกท่าน
อ๋อทีนี้ดอก เนี่ยมันได้มันน่ะ วันนี้หนึ่งคนหนึ่งหนึ่งคนปุ่นปุ่นคนไป
คอมเมนต์ว่าไงบ้างคอมเมนต์ เอาวางพิษกะ เอาเรื่องพิษกะก่อ
ง่ายก่อนง่ายก่อน สวยทุสวย
กลายเป็นเอี้ยวตัว คืออันนี้สูงไปเอี้ยเนาะ
ก็คือเอี้ยวตัวจุ๋ย ไม่ต้องสนใจอะไรทุ
มาหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะได้
ใจเย็นใจเย็น เออ
มันให้ข้อน้ำมันบนคนไป
ลบคอลบคออะไรอะไร
เดินกลางๆกลางๆ
เดินเป็นจางจางจะได้
แล้ว เออ สวย
เนี่ยจะได้ของมัน
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้มือทูตราชาของเรานะครับพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ โอ้ตอนนี้คนดู 1,127 ท่าน
กะ
ที่พี่บ่นเยอะ เดี๋ยวช่วงงอนอีกนะ
ลูกชายชอบลักไก่ไง
ไม่ทู่มันเอียงเอียงไงถ้าฟิวอยู่แฮนด์ปุ๊บมันจะเอียงมาทางขวา ถ้าอยู่ซ้ายจะเอียงมาทางขวาเอง พี่ก็ต้องสลับข้าง เพื่อที่จะให้ทูตอยู่กลางๆ สู้สู้สู้ มืดมืด วันนี้ลมเย็นมาก อากาศดีมากวันนี้ มันก็จะเอ็นตั้งขวาเนี่ย
ร้อย เออ เออนั่น
ดีดี
ย่างดีๆเลยเนาะ ร้อยดีเออ
เออใจเย็นๆ
เดี๋ยวถึงวันจะได้บัดจับ ดี
ไม่ต้องไปสนใจรอบข้างทุกเอ้ย
ร้อยเดี๋ยวข้ามไปพุ่นมันนั่นนั่น วางดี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  มาดีดีเนาะ วางลงดีดี วางลงเออวางดิ วางก่อน วางลงก่อน วางลงดีดี เออวางลงทางนี้ยก วางนี่ เออไปเอามา
เออ
โอ้ยดีเออ
เออสวย
มึงเนี่ยเจ็ดนั่น โอ้ยดี นั่นนั่น
ใช่ครับทุอยู่บนหลักตั้ง6 เดือนครับก็เป็นธรรมดาที่จะต้องเอ็นตึงกันบ้างนะฮะ
โอ้ยไป จ้า เออนั่น
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้
โอ้ย
มุทุของเรานะครับ
เออ เอานะ
ยู ขาหลังขวาอย่าดีดเยอะ
สูงเนาะขาหลังขวาเนาะ ยกสูงมาก ขอบคุณดาวนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุครับ ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับที่ส่งกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้มุทุของเรานะครับ
โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปอำลากันตรงมุมพี่โด้ดีกว่า
ได้